ผู้เกียรติทุกท่านครับ
โอ้ยเรียนละเอียดแล้วมัน6 ปีไว้แล้ว
บนเวทีแห่งนี้ผมจะขออนุญาตเรียนเชิญคุณพ่อเจ้าบ่าวนะครับคู่เชิญพานขันหมากคุณพ่อทิติวัฒน์ตรีมาศบนเวทีขออนุญาตเรียนเชิญครับ
เอาท่านจับเองเดี๋ยวจะรีบให้เอา
ตัวแทน ญาติผู้ใหญ่จากฝั่งทาง เจ้าสาวนะครับเรียนเชิญคุณลุงป้อมครับ เป็นญาติผู้ใหญ่ของฝั่งทางเจ้าสาวนะครับท่านแรก ซึ่งวันนี้นะครับคุณลุงป้อมนะครับเป็นญาติผู้ใหญ่ฝั่งทางเจ้าสาวนะครับท่านชาติชายพิมพ์พิสัยนะครับ ลำดับต่อไปเรียนเชิญคุณแม่เจ้าบ่าวครับ คุณแม่หนูพัฒน์ตรีมาศ คู่เชิญพานสินสอด ลำดับต่อไปครับ เรียนเชิญคุณแม่เพ็ญแขพิมพิสัย หรือคุณป้าไก่นะครับ ญาติผู้ใหญ่จากฝั่งทางเจ้าสาว รับพานสินสอด บนเวที สินสอดที่คุณเกียรติทุกท่านเห็นอยู่ในพานนะครับยังไม่หมดนะครับยังมีมาอีกนะฮะ ลำดับต่อไปเรียนเชิญคู่เชิญพานแหวนแต่งงานนะครับณเปาะนะครับบนเวทีขออนุญาตเรียนเชิญครับ ญาติผู้ใหญ่จากฝั่งทางเจ้าสาว เรียนเชิญคุณตาออส ตัวแทนรับพานขันหมากพานแหวนแต่งงานบนเวที วันนี้อบอุ่นมากๆนะครับคุณผู้เกียรติทุกท่านครับมองไปทางไหนเจอแต่ญาติผู้ใหญ่ ที่มาร่วมแสดงความยินดีเป็นสักขีพยานในความรักของเจ้าบ่าวและเจ้าสาวของเราในวันนี้ ทุกท่านยิ้มหล่อๆยิ้มสวยๆนะครับ ให้พี่ช่างภาพของเราได้บันทึกภาพไว้ เป็นวันที่เต็มไปด้วยความรัก และรอยยิ้มที่ทุกคนส่งกำลังใจให้กับเจ้าบ่าวเจ้าสาวให้ความรักของทั้งสองคนในวันนี้ ลำดับต่อไปครับคู่เชิญพานทองขออนุญาตเรียนเชิญนักเกรซ